สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้คือเก่าคือเดิมครับ พบกับคนดำทำเกษตรกับสาวปุกลุก CD พ้อกันมื้อนี้ในช่องอยู่อย่างบ้านเฮาแชนแนลนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมวิธีการผัดผักบุ้งแบบบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งสาวปุกลุก เพิ่นสิพาผัดผักบุ้งกินเช้า โอ้ ผักกำลังงามเลยเนาะ สาวปุกลุกเนาะ
งามแล้ว งามแล้ว
เพิ่นปลูกเองกับมือครับ
ได้กินแล้วเด้อ
ผักบุ้งจีน อายุ 18 วัน
บ่ ขวาย
อายุ 18 วัน 20 แล้วบ่
20 กว่ามื้อ
ประมาณ 18 วันถึง 20 วันนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ
ได้กิน
แป๊บเดียวก็ได้กินครับ อันนี้ฮอยเพิ่นตัดไปกินแล้วนี่ บ่แม่นงัวลักกินเด้อนี่ ฮอยเพิ่นตัดไปผัดแล้ว หลายเทื่อแล้ว ผักบุ้งจีน ทางนู้นสิเป็นผักหอมแบงพี่น้อง ผักบัวเลย เพิ่นกำลังเริ่มทยอยปลูก บ่ได้ปลูกขายหรอกครับ ปลูกพอได้กินเวลามาสวน พอได้ฝากพี่ฝากน้อง กำลังงามครับ นี่ก็เริ่มสิเบิดฝน กำลังสิเริ่มเข้าสู่หน้าหนาว เริ่มทยอยปลูกผักไว้กินเองครับ เพื่อลดการใช้จ่ายในครัวเรือน เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาวปุกลุกเพิ่นผัดผักบุ้ง อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อายุ 5 เดือน กำลังถอดยอดครับ ตัวนี้เป็นกิ่งเสียบยอดครับ ต้นกระท่อมเฮาก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ต้นกระท่อมเฮา เดี๋ยวพาไปชมสาวปุกลุกเพิ่น ฝีมือสาวปุกลุกเพิ่นผัดผักบุ้ง
มาแล้วจ้า เฮ็ดกินอยู่สวน
อาหารเช้า อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย อาหารเช้ามื้อเย็น
สวนเฮาอยู่ไกล ไกลบ้านนะ
เอาแล้วครับ เริ่มแล้ว
ออริจินอล ต้นตำรับ
<laughs>
ไม่ต้องใช้แก๊ส
บ่ใส่แก๊สเพิ่นว่า สูตรประหยัดครับ เตานักวิศวะมาจากประเทศจีนเลยพี่น้องเนี่ยมาสร้างให้ เตาดินครับ
จีนพอกระเทิน
โอ้ ไฟแฮง ไฟแฮงพี่น้อง ผัดผักบุ้งต้องไฟแฮงครับ ซอสหอยนางรม ใส่เข้าไป กะเอาครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว
ฝาเขียว บ่แม่นซอสถั่วเหลือง ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว
รสดี
รสดีครับ รสดีใส่ลงไป กะเอา ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็ม โอ้ ไฟแรง ไฟแรง ใส่น้ำนิดหน่อย โอ้ ไฟกำลังได้ที่เลยครับ เพิ่นมักรสหวานครับ สาวปุ๊กลุก ใส่น้ำตาลจักหน่อย ผัดผักบุ้งไฟแดง ไฟกำลังดีเลยพี่น้อง
เพิ่มความอร่อย ใส่ปลากระป๋องลงไป
โอ้ ใส่ปลากระป๋อง อร่อยแล้วบ่
อร่อย
ได้การแล้วเพิ่นว่า พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เบิ่งดูสีสัน โอ้ สีสันสวยงาม เผ็ดจัดจ้าน เบิ่ง
เขาบ่ได้เอาจานมา
โอ้ ไฟ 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 พร้อมเสิร์ฟครับ อาหารเช้า อาหารเช้าของคนบ้านดิน อยู่แบบดินดิน
กินดินไปนำ
อยู่แบบชาวดิน อยู่ง่ายกินง่าย ชีวิตมันต้องง่าย ถ้ามันยากแสดงว่าผิด
เด้อจ้า ไปกินข้าวเช้ากัน
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้จากลาพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝนกำลังสิตกแล้ว ฝนมาแล้ว ขอบคุณมากๆ ครับสำหรับ FC ทุกท่านทุกคน พี่น้องที่ให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ได้ทำยูทูบเบอร์ต่อไป